ตอนฉีดยาชาจะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ วันนี้จะเล่าให้ฟังนะ เวลาที่หมอจะฉีดฟิลเลอร์บริเวณใต้ตา ใต้ตาหน้าแก้มนะคะ หรือไม่ก็เป็นการฉีดฟิลเลอร์ปากนะคะ หมอจะมีการฉีดยาชานะคะ เพื่อระงับความเจ็บปวดนะ เวลาฉีดยาชา หมอจะฉีดสองจุดนะครับ ตรงนี้นะครับนะสองจุดตรงนี้ และตรงนี้นะคะนะสองจุดนี้นะคะนะ เวลาที่มันชา มันชาตรงไหนบ้างนะคะ มันชาลากเส้นนะลากเส้นจากหางตา มาถึง มุมปากบนนะครับ ลากเส้นจากหางตามาถึงมุมปากบนนะฮะอ่าเนี่ยสามเหลี่ยมตรงนี้แหละค่ะ ใต้ตาลงมาสามเหลี่ยมตรงนี้แหละค่ะนะจะชาทั้งหมดเลยนะคะ ด้านนอกตรงนี้ไม่ชา ตรงนี้ไม่ชา เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ นะจริงๆก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะเพราะว่าปากมันตัดมาอย่างนี้ใช่ไหมอ่า เวลาชามันจะชาตั้งแต่ตรงไหน ใต้ตานะคะ ใต้ตาหน้าแก้มนะคะ บางคนชาปีกจมูกด้วยนะคะ บางคนชาปีกจมูกด้วย แล้วก็จะชาเหนือริมฝีปากนะคะ แล้วก็ชาถึงปากบนนะคะ ชาถึงปากบน บางคนเนี่ยชาตามจุดที่หมอบอกเนี่ยใต้ตาหน้าแก้มปีกจมูกนะคะ แล้วก็ปากบน แต่บางคนเนี่ยแปลกมาก ตรงตรงติ่งตรงนี้ค่ะ บางคนอาจจะไม่ชา หรือบางคนอาจจะชาก็ได้นะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเธอไม่ต้องเครียดนะคะ เวลาที่ก่อนฉีดยาชา จะชาปากบนนะ ชานานประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง บางคนก็สี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนฉีดแล้วปากชาไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจนะคะ ไม่ต้องเวอร์นะคะ เออ บางคนก็ตกใจนะคะ เออหมอขามันหายชาไหมคะ เธอเคยทำฟันแล้วเธอฉีดยาชาที่ฟันไหมคะ นั่นแหละค่ะ มันก็ชาเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ยาตัวเดียวกันนะคะ นอกจากชาที่ปากบนแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คืออาจจะมีการชาที่เปลือกตาก็ได้นะ อาจจะมีการชาถึงตรงนี้นะ บางคนอาจจะชาถึงเปลือกตาบนก็ได้ ถึงตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยแถวๆตรงเนี้ยแถวๆตรงเนี้ย เออ ก็จะมีเป็นไปได้เหมือนกัน บางคนก็บอกรู้สึกรู้สึก คนไข้บางคนก็งงกับความรู้สึกตัวเอง ก็อาจจะบอกว่าหนักๆเปลือกตานะคะ อะไรตัวเนี้ยหนักๆเปลือกตา ชาเปลือกตา บางคนอาจจะมีความเวอร์ไปถึงเปลือกตาหัวตาได้นะคะ อันนี้เรื่องปกติ แล้วก็จะมีบางคนนะคะ รู้สึกคัดจมูกนะคะ บางคนจะรู้สึกคัดจมูก หลังจากฉีดยาชาก็ได้นะคะ ซึ่งเจอหลายคนแล้วก็เป็นเรื่องปกตินะคะ อ่า นี่ถามว่าถ้าฉีดยาชาเข้าเส้นเลือดมีปัญหาอะไรไหม ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แค่มันจะซีดๆหนึ่ง ผิวมันจะซีดๆ นวดๆไปแล้ว เดี๋ยวมันก็กลับมาสีปกติเหมือนเดิมคืนนะคะ เออ ฟิลเลอร์ห้ามเข้าเส้นเลือดนะ แต่ยาชาเข้าเส้นเลือดได้ แต่ถ้าให้ดีก็คือพยายามอย่าให้มันเข้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะก่อนที่จะปล่อยยาชาเข้าไปหมอต้องจะต้องมีการเช็คก่อนนะคะ ว่ายาชาเข้าเส้นเลือดหรือเปล่านะคะ ซึ่งสามารถ แทงแล้วถอนเข็มออกแล้วก็ดัน syringe ออกมานะคะ เพื่อเช็คว่ามันเข้าได้หรือเปล่า แต่เข้าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นคืนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฉีดยาชาแล้วนะ อาจจะชาปีกจมูกได้นะคะ อาจจะชาปีกจมูกได้ ชาริมฝีปากบนได้นะคะ ต้องชาอยู่แล้วแหละนะ แล้วก็อาจจะมีชาที่เปลือกตาได้นะคะ แล้วอาจจะมีอาการคัดจมูกได้นะคะ สามชั่วโมง สามชั่วโมงเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะจ๊ะ โอเคนะ